อันนี้อาจจะ sensitive นิดนึงนะและคำสอนของพอเพียงล่ะ
พี่ว่าคนเข้าใจคำนี้ผิดหรือไม่เคลียร์ก็ได้อย่างนี้นะส่วนตัวพี่คิดว่ามันเป็นคำสอนที่ดีมาก แต่ต้องเข้าใจว่าถ้าคุณมีพอแล้วคุณพอเพียงยอดเยี่ยมเลย แต่ไม่ใช่ว่ามีไม่พอแล้วอ้างคำนี้พี่ว่าไม่ work ขอพูดถึงตัวอย่างจะได้เคลียร์สมมติขึ้นเครื่องบินมี3 option ให้เลือกคือชั้นประหยัดชั้นธุรกิจและ first class ฉันไม่เงินขึ้น first class ก็ได้ แต่ฉันเลือกนั่ง economy ก็ฉันพอของฉันแบบนี้ฉัน happy
อืมอืม
อย่างเงี้ยพี่ว่าพอเพียง
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าฉันมีเงินแค่ economy แล้วฉันก็บอกว่าชั้นนู้นสองชั้นไม่จำเป็น
อืม อืม
อย่างเงี้ยพี่ว่าไม่พอเพียง
อืม
คือคนชอบคิดว่าพอเพียงปุ๊บคือต้องไปปลูกผักอะไรเท่านั้นนะพี่ว่าไม่ใช่
อืม
คนมีตังก็พอเพียงได้ พี่ว่าตัวอย่างที่ดีมากๆคือวอร์เรน บัฟเฟตคือเขามีเงินใช้กี่ชาติก็ไม่หมด ก็อยู่บ้านหลังเดิม ขับรถแบบนี้กินอาหารเหมือนเดิม
อืม
คือเขามีเท่านี้แต่ฉันพอเท่านี้คือพี่อาจจะผิดก็ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือ อย่างที่ CK พูดมันเป็นเรื่องที่ sensitive แต่ส่วนตัวพี่ว่าพอเพียงคือเยี่ยมเลย แต่คุณต้องมีพอก่อน
อืม